ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณตื่นเช้ามา เปิดหน้าต่าง แล้วพบว่าเมืองทั้งเมืองของคุณถูกปกคลุมด้วยเสียงไซเรน ไม่ใช่นาฬิกาปลุก แต่เป็นสัญญาณว่าอีกไม่กี่นาที ระเบิดอาจตกใส่บ้านคุณ นี่ไม่ใช่ฉากหนัง นี่คือชีวิตประจำวันของชาวยุโรปหลายสิบล้านคนในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และจากตรงนี้เรื่องราวจะไม่ใช่แค่ ใครชนะใคร แต่เป็นคำถามว่า มนุษย์สามารถทำอะไรได้บ้าง เมื่อถูกกดดันจนสุดขีด ในช่วงต้นสงคราม หลายคนยังเชื่อว่ามันจะจบเร็วเหมือนสงครามก่อนหน้า แต่พอเข้าสู่ปี 1941 ถึง 1942 ความจริงเริ่มชัด นี่ไม่ใช่สงครามธรรมดา แต่มันคือสงครามแห่งการเอาชีวิตรอดของทั้งประเทศ เยอรมนี อังกฤษ โซเวียต สหรัฐ ญี่ปุ่น ทุกฝ่ายเริ่มทุ่มทุกอย่าง ไม่ใช่แค่ทหาร แต่รวมถึงโรงงาน นักวิทยาศาสตร์ เด็ก ผู้หญิง คนแก่ ทุกคนกลายเป็นทรัพยากรสงคราม ในอังกฤษ เด็กหลายแสนคนถูกอพยพออกจากลอนดอนไปอยู่ชนบท เพราะกลัวการทิ้งระเบิด เด็กบางคนไม่เคยกลับมาเจอพ่อแม่อีกเลย ไม่ใช่เพราะตาย แต่เพราะสงครามเปลี่ยนชีวิตทุกคนจนไม่เหมือนเดิมอีก กลางคืน เมืองดับไฟทั้งเมือง เรียกว่า blackout ไม่มีไฟถนน ไม่มีป้ายร้าน เพราะแสงไฟหนึ่งดวง อาจนำเครื่องบินทิ้งระเบิดมาถึงคุณ ลองคิดดูครับ โลกที่มืดสนิท แต่คนยังต้องใช้ชีวิตต่อ ในเยอรมนี โฆษณาชวนเชื่อทำงานตลอด 24 ชั่วโมง วิทยุ โปสเตอร์ หนัง ทุกอย่างบอกว่า เรากำลังชนะ ศัตรูกำลังจะพัง อดทนอีกนิดเดียว แม้ในวันที่เมืองเริ่มกลายเป็นซาก ผู้คนยังถูกบอกว่า นี่คือการเสียสละเพื่อชาติ นี่คือพลังของข้อมูล และก็เป็นอันตรายของมันด้วย ฝั่งโซเวียต สถานการณ์ไม่ต่างกัน แต่โหดกว่า คำสั่งหนึ่งของสตาลินคือ ไม่มีการถอย ทหารที่ถอยอาจถูกยิงโดยฝ่ายเดียวกัน เมืองอย่างเลนินกราดถูกปิดล้อมนานกว่า 872 วัน อาหารขาดแคลน คนกินแม้กระทั่งกาว หนัง สัตว์เลี้ยง มีบันทึกจริงที่เขียนว่า วันนี้แม่ไม่ตื่น ประโยคสั้นๆ แต่สะเทือนมาก และท่ามกลางความสิ้นหวังก็มีเรื่องของความกล้า ผู้หญิงโซเวียตหลายหมื่นคนกลายเป็นทหารแนวหน้า ทั้งมือปืน นักบิน พลซุ่มยิง หนึ่งในนั้นยิงศัตรูได้มากกว่า 300 คน และกลายเป็นตำนาน ในขณะที่อายุยังไม่ถึง 25 ปี สงครามไม่เลือกเพศ ไม่เลือกวัย ข้ามไปฝั่งสหรัฐ ประเทศที่เปลี่ยนจากผู้ดูอยู่ห่างๆ กลายเป็นโรงงานของโลก โรงงานผลิตเครื่องบินวันละหลายสิบลำ รถถัง ปืน กระสุน ไหลออกเหมือนน้ำ มีคำพูดว่า อเมริกาชนะสงครามด้วยสายพานการผลิต ผู้หญิงที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยทำงานหนัก กลายเป็นแรงงานหลัก มีสัญลักษณ์ชื่อว่าโรซี่เดอะริเวเตอร์ผู้หญิงใส่ผ้าโพกหัว ยกแขนโชว์กล้าม บอกว่า we can do it สงครามเปลี่ยนบทบาททางสังคมไปตลอดกาล แต่ในขณะเดียวกัน เสรีภาพก็ไม่ได้สมบูรณ์ ชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นกว่า 120,000 คน ถูกส่งเข้าค่ายกักกัน ทั้งที่ไม่ได้ทำผิดอะไร เพราะความกลัวและความระแวง นี่คือด้านมืดของแม้แต่ฝ่ายที่เรียกว่า ผู้พิทักษ์เสรีภาพ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สงครามก็โหดไม่แพ้กัน ไทย อินโดจีน พม่า อินโดนีเซีย กลายเป็นสมรภูมิและทางผ่าน ทางรถไฟสายมรณะ ไทยพม่า สร้างด้วยแรงงานเชลย เสียชีวิตกว่า 90,000 คน บางคนไม่ได้ตายเพราะปืน แต่ตายเพราะโรค ความหิว และความอ่อนล้า สงครามฆ่าคนแม้ไม่มีเสียงปืน ญี่ปุ่นเองก็อยู่ภายใต้การโฆษณาชวนเชื่อหนักหน่วงมาก คำว่า จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ทำให้ทหารเชื่อว่า การตายคือเกียรติสูงสุด นักบินคามิกาเสะขับเครื่องบินพุ่งชนเรือด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่เพราะไม่กลัวตาย แต่เพราะถูกสอนว่าการมีชีวิตต่อโดยไม่ชนะคือความอัปยศ นี่คือพลังของอุดมการณ์เมื่อมันครอบงำมนุษย์จนลืมคุณค่าของชีวิตตัวเอง กลางมหาสมุทรการรบทางเรือยืดเยื้อและโหดร้าย เรือดำน้ำลอบโจมตี เรือสินค้าที่ไม่มีอาวุธ ลูกเรือหลายพันคน จมหายไปในทะเลโดยไม่มีใครรู้ชื่อ บางครั้งศพไม่เคยถูกพบ ครอบครัวไม่เคยรู้ว่า คนที่รักตายเมื่อไหร่หรืออย่างไร สงครามไม่ได้ให้คำตอบครบถ้วน มันให้แค่ความว่างเปล่า และยิ่งสงครามยืดเยื้อ ขอบเขตของความโหดก็ยิ่งถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ การทิ้งระเบิดเมืองที่คิดว่าไม่ควรทำกลายเป็นเรื่องปกติ เดรสเดน ฮัมเบิร์ก โตเกียว เมืองที่เต็มไปด้วยพลเรือน กลายเป็นทะเลเพลิง คืนเดียว คนตายนับแสน คำถามคือ ใครผิด หรือสงครามเองคือความผิดพลาดตั้งแต่ต้น มนุษย์ในสงครามไม่ได้กลายเป็นปีศาจทุกคน แต่หลายคนถูกบีบจนต้องทำสิ่งที่ตัวเองไม่เคยคิดว่าจะทำ และนี่แหละครับ คือเบื้องหลังสนามรบที่ไม่ได้มีแต่กลยุทธ์หรือชัยชนะ แต่มันคือเรื่องของมนุษย์ที่มีทั้งความกล้า ความกลัว ความผิดพลาด และความหวัง ถ้าคุณยังฟังอยู่ แสดงว่าคุณไม่ได้ฟังเพื่อรู้ แต่ฟังเพื่อเข้าใจ และตราบใดที่เรายังเล่า ยังฟัง และยังจำ ตำนานของสงครามจะไม่ถูกใช้เป็นข้ออ้างในการทำลายกันอีกครั้ง ในช่วงปี 1943 ทิศทางของสงครามเริ่มเปลี่ยน เหมือนลูกตุ้มที่แกว่งกลับ หลังจากแกว่งไปสุดทางแล้ว ฝ่ายอักษะที่เคยดูเหมือนหยุดไม่อยู่ เริ่มสะดุด เริ่มถอย เริ่มหมดแรง ไม่ใช่เพราะขาดความโหด แต่เพราะสงครามมันเคยปราณีใคร แม้แต่คนที่เริ่มมันเอง ที่แอฟริกาเหนือ ทะเลทรายกลายเป็นสนามประลอง รถถังปะทะรถถัง ฝุ่นทรายคลุ้งไปทั่วฟ้า นายพลชื่อดัง เอวิน รอมเมล จิงจอกทะเล เป็นนักยุทธศาสตร์ที่เก่ง จนศัตรูยังให้ความเคารพ แต่ต่อให้เก่งแค่ไหน เมื่อเสบียงไม่พอ เมื่อแนวส่งกำลังถูกตัด ความเก่งก็ไม่ช่วยอะไร สงครามไม่ได้ชนะด้วยอัจฉริยะเพียงคนเดียว แต่มันชนะด้วยระบบ ด้วยโลจิสติก ด้วยน้ำมัน อาหาร และเวลา ในอิตาลี พันธมิตรของเยอรมนีเริ่มสั่นคลอน เบนิโต มุสโสลินี ผู้นำเผด็จการที่เคยยืนเคียงข้างฮิตเลอร์ ถูกโค่นอำนาจ ถูกจับ และถูกช่วยออกมาอย่างดราม่าด้วยปฏิบัติการพิเศษ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอด ถูกประหารและถูกแขวนศพให้ประชาชนดู ภาพนั้นเป็นสัญลักษณ์ว่าเผด็จการอาจดูยิ่งใหญ่ในตอนขึ้น แต่ตอนลงมักลงแรงเสมอ กลับมาที่แนวรบตะวันออก สตาลินกราดไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหาร แต่มันคือชัยชนะทางจิตวิทยา โซเวียตพิสูจน์ว่ากองทัพเยอรมันไม่ใช่เทพเจ้า และสามารถแพ้ได้ หลังจากนั้นการรุกของโซเวียตเหมือนคลื่นยักษ์ที่ไม่มีอะไรหยุดได้ เมืองแล้วเมืองเล่าถูกยึดคืน แต่ทุกก้าวแลกมาด้วยชีวิต ทหารโซเวียตจำนวนมากไม่เคยมีหลุมศพ ชื่อของพวกเขาหายไปกับหิมะ ในยุโรปตะวันตก ฝ่ายสัมพันธมิตรเริ่มเตรียมการอย่างยิ่งใหญ่ที่โลกจะไม่วันลืม แผนการยกพลขึ้นบกถูกวางเป็นปี มีการหลอกลวง มีการปลอมข้อมูล มีแม้กระทั่งกองทัพปลอม รถถังยาง วิทยุปลอม เพื่อให้เยอรมนีเดาผิด และย้ายกำลังไปผิดที่ สงครามไม่ใช่เรื่องกำลังเท่านั้น แต่มันคือเกมสมองระดับโลก เช้ามืดวันที่ 6 มิถุนายน 1944 ทะเลนอร์แมงดี เต็มไปด้วยเรือกว่า 5,000 ลำ ทหารกว่า 150,000 คน ขึ้นฝั่ง ท่ามกลางกระสุนและเสียงระเบิด บางคนยังไม่ทันเหยียบทรายก็ล้มลง บางคนรอด แต่แบกภาพนั้นไปตลอดชีวิต ดีเดย์ไม่ใช่วันแห่งชัยชนะทันที แต่มันคือวันที่ความหงส์กลับมาอยู่ฝั่งมนุษย์อีกครั้ง ในขณะที่ยุโรปค่อยๆ ใกล้จุดจบ สงครามในแปซิฟิกยังดุเดือด การรบแบบเกาะต่อเกาะทำให้ทุกตารางเมตรต้องแลกด้วยเลือด อิโวจิมา โอกินาวา เกาะเล็กๆ แต่คนตายเป็นหมื่น ทหารอเมริกันเริ่มตระหนักว่า ถ้าบุกญี่ปุ่นแผ่นดินใหญ่ ตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจเป็นหลักล้าน และนี่คือฉากหลังของการตัดสินใจที่ยากที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ในห้องประชุมที่เงียบกริบ ผู้นำต้องเลือกระหว่างความสยองแบบรวดเร็ว กับความสยองแบบยืดเยื้อ ระเบิดปรมาณูไม่ใช่การตัดสินใจง่าย และไม่เคยเป็นเรื่องเล็ก วันที่ 6 สิงหาคม 1945 ฮิโรชิมา กลายเป็นแสงสว่างจ้าในเสี้ยววินา
เมืองหายไป ผู้คนหายไป เงาของมนุษย์ติดอยู่บนกำแพง 3 วันต่อมา นางาซากิตามไป โลกเข้าสู่ยุคใหม่ที่มนุษย์มีพลังทำลายล้างมากกว่าที่เคยฝันถึง เมื่อญี่ปุ่นยอมแพ้ สงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ปิดฉากลง แต่ความเสียหายไม่ได้จบพร้อมเสียงปืน เมืองต้องสร้างใหม่ ประเทศต้องเยียวยา ผู้รอดชีวิตต้องเรียนรู้ว่าจะอยู่กับความทรงจำอย่างไร บางคนไม่เคยหลับสนิทอีกเลย บางคนไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิม สงครามจบในเอกสาร แต่ยังดำเนินต่อในใจคน หลังสงคราม โลกพยายามตั้งคำถามว่า เราจะไม่ให้มันเกิดอีกได้อย่างไร มีการตั้งองค์การสหประชาชาติ มีการพิจารณาคดีอาชญากรรมสงครามที่นิวเรมเบิร์ก คำว่า ฉันแค่ทำตามคำสั่ง ไม่เพียงพออีกต่อไป โลกเริ่มพูดถึงความรับผิดชอบส่วนบุคคลในระดับประวัติศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกัน สงครามเย็นก็กำลังก่อตัว อดีตพันธมิตรกลายเป็นคู่แข่ง อาวุธนิวเคลียร์กลายเป็นตัวประกันของโลก ความกลัวเปลี่ยนรูปแบบ แต่ไม่เคยหายไป สงครามโลกครั้งที่ 2จบลง แต่เงาของมันทอดยาวมาถึงปัจจุบัน ทั้งหมดนี้คือเบื้องหลังสนามรบที่ไม่ได้มีแค่กลยุทธ์หรือชัยชนะ แต่มันคือเรื่องของมนุษย์ที่มีทั้งความกล้า ความกลัว ความผิดพลาด และความหวัง ถ้าคุณยังฟังอยู่ แสดงว่าคุณไม่ได้ฟังเพื่อรู้ แต่ฟังเพื่อเข้าใจ และตราบใดที่เรายังเล่า ยังฟัง และยังจำ ตำนานของสงครามจะไม่ถูกใช้เป็นข้ออ้างในการทำลายกันอีกครั้ง
หลังจากเสียงปืนเงียบลง สิ่งที่ดังแทนคือเสียงค้อน เสียงเลื่อย เสียงถอนหายใจของผู้คนที่ต้องเริ่มต้นใหม่บนซากปรักหักพัง ยุโรปในปี 1945 ไม่ได้ดูเหมือนทวีปแห่งอารยธรรม แต่มันเหมือนคนไข้ที่เพิ่งฟื้นจากอาการโคม่า ยังหายใจอยู่ แต่ยังยืนไม่ไหว เมืองใหญ่อย่างเบอร์ลิน วอร์ซอ รอตเทอร์ดัม กลายเป็นทะเลอิฐ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำสะอาด ไม่มีอาหารเพียงพอ ผู้คนจำนวนมากไม่ได้ถามว่าใครชนะสงคราม แต่ถามว่าวันนี้จะเอาอะไรกิน ในเยอรมนีคำว่าพ่ายแพ้ ไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง แต่มันคือความอับอาย ความสับสน และความว่างเปล่า คนธรรมดาจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง เพื่อนบ้านที่เคยทักทายหายไป บ้านข้างๆว่างเปล่า ไม่มีใครกล้าถามว่าพวกเขาไปไหน เพราะบางคำตอบมันหนักเกินกว่าจะรับไหว มีภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆหลังสงคราม คือภาพของคนที่เดินกลับบ้าน โดยไม่มีบ้านให้กลับ ทหารที่รอดชีวิตไม่ได้กลับมาเป็นฮีโร่ทุกคน หลายคนกลับมาพร้อมฝันร้าย เสียงระเบิดในหัว และความรู้สึกผิดที่อธิบายไม่ได้คำว่า PTSD ยังไม่ถูกใช้แพร่หลาย แต่บาดแผลนั้นมีอยู่จริง ฝั่งผู้ชนะก็ไม่ได้ยิ้มง่ายๆ ทหารอเมริกัน อังกฤษ โซเวียต ที่เห็นค่ายกักกันเป็นครั้งแรก หลายคนบอกตรงกันว่า ภาพนั้นตามหลอกหลอนพวกเขาไปทั้งชีวิต เตียงสองชั้นที่ซ้อนกันแน่น รองเท้านับหมื่นคู่ เส้นผมกองพะเนิน มันไม่ใช่เรื่องของชาติใดชาติหนึ่ง แต่มันคือคำถามว่า มนุษย์ไปไกลได้ขนาดนี้ได้ยังไง โลกพยายามหาคำตอบด้วยศาล ด้วยกฎหมาย ด้วยคำพิพากษา การพิจารณาคดีที่นูเรมเบิร์กไม่ใช่แค่การลงโทษ แต่เป็นการประกาศว่า ความชั่วร้ายไม่ใช่ข้อแก้ตัว คำสั่งไม่ใช่เกราะกำบังอีกต่อไป นี่คือจุดเริ่มต้นของแนวคิด อาชญากรรมต่อมนุษยชาติ แต่ถึงจะมีศาล มีคำตัดสิน มันก็ไม่สามารถชุบชีวิตใครกลับมาได้ เด็กกำพร้านับล้านคนต้องโตขึ้น โดยไม่รู้ว่าพ่อแม่หน้าตาเป็นยังไง ผู้หญิงจำนวนมากต้องใช้ชีวิตกับบาดแผลที่ไม่เคยถูกพูดถึง เพราะสังคมยังไม่พร้อมฟัง สงครามไม่ได้ทิ้งแค่ซากเมือง แต่มันทิ้งความเงียบไว้ในใจคน และในขณะที่ยุโรปค่อยๆฟื้น โลกก็แบ่งขั้ว กำแพงไม่ได้เริ่มจากคอนกรีต แต่มันเริ่มจากความไม่ไว้ใจ ฝั่งหนึ่งเรียกว่าเสรีภาพ อีกฝั่งเรียกว่าความมั่นคง สงครามเย็นไม่ต้องยิงปืน แต่ใช้ความกลัวเป็นอาวุธ อาวุธนิวเคลียร์กลายเป็นเงาที่ลอยอยู่บนโลกตลอดเวลา หลายประเทศที่เคยเป็นอาณานิคม เริ่มตั้งคำถามกับจักรวรรดิ ถ้าเจ้าอาณานิคมยังปกป้องตัวเองไม่ได้ แล้วจะมาปกครองเราได้ยังไง สงครามโลกครั้งที่ 2จึงไม่ใช่แค่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มของการเปลี่ยนแปลงระดับโลก แผนที่โลกถูกวาดใหม่ อำนาจถูกย้ายมือ ในญี่ปุ่น เมืองถูกสร้างใหม่อย่างรวดเร็ว แต่รอยแผลจากฮิโรชิมาและนางาซากิยังอยู่ ผู้รอดชีวิตที่เรียกว่าฮิบาคุชะ ต้องใช้ชีวิตกับโรคและการตีตรา บางคนไม่กล้าแต่งงาน เพราะกลัวลูกจะป่วย ทั้งที่ไม่มีหลักฐาน นี่คือผลของสงครามที่ไม่จบในวันยอมแพ้ และถ้าเรามองย้อนกลับไป สิ่งหนึ่งที่ชัดมากคือ สงครามโลกครั้งที่ 2ไม่ใช่เรื่องของคนชั่วไม่กี่คน แต่มันเกิดจากความกลัว ความโกรธ ความเฉย และการยอมให้เรื่องผิด ค่อยๆเป็นเรื่องปกติ ไม่มีใครตื่นเช้ามาแล้วบอกว่า วันนี้ฉันจะสนับสนุนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่มันเริ่มจากการไม่พูด การไม่ขัด และการหันหน้าหนี นี่แหละครับ คือเหตุผลที่เรื่องนี้ต้องถูกเล่าซ้ำ ไม่ใช่เพื่อโทษใคร แต่เพื่อเตือนเรา เตือนว่าคำพูดมีพลัง อุดมการณ์มีผล และความเฉย อันตรายกว่าที่คิด ถ้าคุณนั่งฟังมาถึงตรงนี้ บางทีคุณอาจเริ่มเข้าใจแล้วว่า สงครามโลกครั้งที่ 2ไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันอยู่ในข่าว อยู่ในการเมือง อยู่ในการตัดสินใจเล็กๆ ของคนธรรมดา และมันจะไม่กลับมา ถ้าเราจำได้ว่าเคยเกิดอะไรขึ้น ยังมีอีกหลายเรื่องอีกหลายมุมที่สนามรบไม่เคยบอก และตำราเรียนเล่าไม่หมด เรื่องของคนธรรมดาที่กล้าทำในสิ่งถูก แม้ทั้งโลกจะบอกว่าอย่า และนั่นแหละครับ คืออีกด้านของตำนานที่ผู้เฝ้าตำนานยังอยากเล่าต่อไป ท่ามกลางความมืดมนของสงคราม ยังมีแสงเล็กๆ ที่ไม่ค่อยถูกพูดถึง แสงจากคนธรรมดาที่เลือกจะไม่ทำตามกระแส แม้จะรู้ว่าผลลัพธ์อาจหมายถึงคุก การทรมาน หรือความตาย คนเหล่านี้ไม่ได้ถือปืน ไม่ได้มียศ แต่พวกเขารักษาความเป็นมนุษย์เอาไว้ ในวันที่มันหาได้ยากที่สุด ในเยอรมนีเองก็มีคนที่ต่อต้านนาซี กลุ่มนักศึกษาชื่อว่า White Rose แจกใบปลิว พูดถึงความจริง พูดถึงศีลธรรม กลางประเภทที่การพูดความจริง คืออาชญากรรม พวกเขารู้ว่ามีโอกาสรอดน้อยมาก แต่ก็ทำ สุดท้ายหลายคนถูกจับ ถูกประหาร แต่คำพูดของพวกเขายังอยู่ สงครามไม่สามารถฆ่าความคิดได้ทั้งหมด ในโปแลนด์ ชาวบ้านแอบซ่อนชาวยิวใต้พื้นบ้าน ในตู้ ในคอกสัตว์ ถ้าถูกจับได้ไม่ใช่แค่คนซ่อนที่ตาย แต่ทั้งครอบครัวอาจถูกฆ่าทั้งหมด แต่ก็ยังมีคนเลือกช่วย มีคำหนึ่งที่ใช้เรียกคนเหล่านี้คือ Righteous Among the Nations ฮีโร่ที่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบ และไม่ได้ต้องการคำขอบคุณ ในเนเธอร์แลนด์ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขียนไดอารี่ในห้องใต้หลังคา เธอไม่ได้รู้ว่าสงครามจะจบเมื่อไหร่ ไม่ได้รู้ว่าจะรอดหรือไม่ แต่เธอเขียนเพราะอยากให้โลกรู้ว่า มีเด็กคนหนึ่งเคยหัวเราะ เคยฝัน เคยหวัง ท่ามกลางความกลัว ชื่อของเธอคือ แอนแฟรงค์ เสียงของเธอดังข้ามเวลา ดังยิ่งกว่าปืน ในฝรั่งเศสมีขบวนการต่อต้านที่เรียกว่า Resistance คนธรรมดากลายเป็นสายลับ ตัดสายโทรศัพท์ ส่งข้อมูล ซ่อนนักบินที่ตก บางคนเมื่อถูกจับไม่พูดอะไรเลย แม้จะรู้ว่าความเงียบอาจหมายถึงความตาย ความกล้าไม่ได้เสียงดัง แต่มันหนักแน่น และยังมีเรื่องของทหารฝ่ายตรงข้ามที่เลือกไม่ยิง เมื่อมีโอกาสยิง ไม่ใช่เพราะขี้ขลาด แต่เพราะเห็นว่าอีกฝ่ายก็เป็นมนุษย์ไม่ต่างกัน เรื่องแบบนี้ไม่ค่อยมีในรายงานชัยชนะ แต่มีอยู่จริงในบันทึกและความทรงจำ สงครามพยายามลดมนุษย์ให้เหลือแค่เป้าหมาย แต่บางคนปฏิเสธจะเป็นแบบนั้น เมื่อมองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่า สงครามโลกครั้งที่ 2ไม่ใช่เรื่องของรัฐหรือผู้นำ แต่มันคือผลรวมของการตัดสินใจ นับล้านล้านครั้งของคนธรรมดา การตัดสินใจบางอย่างดูเล็ก แต่เมื่อรวมกันมันเปลี่ยนโลก และนี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องนี้เชื่อมกับเรา
เราอาจไม่อยู่ในยุคสงครามโลก แต่เราอยู่ในยุคของข้อมูล อารมณ์ และการแบ่งฝั่ง คำถามคือ เมื่อเราเห็นความอายุติธรรม เราจะเงียบ หรือเราจะพูด เมื่อความเกลียดถูกทำให้ดูปกติ เราจะไหลไปตามมัน หรือเราจะหยุดคิด สงครามโลกครั้งที่ 2สอนเราไม่ใช่แค่ว่าอะไรเกิดขึ้น แต่สอนว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง และสิ่งที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่คนเลว แต่คือคนดีที่เลือกจะไม่ทำอะไร ถ้าเรื่องทั้งหมดนี้ทำให้คุณหยุดคิดแม้เพียงไม่กี่วินาที แสดงว่าตำนานนี้ยังมีชีวิตอยู่ และหน้าที่ของผู้เฝ้าตำนานไม่ใช่แค่เล่า แต่คือเตือน เตือนว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้อยู่หลังเราเสมอไป มันรออยู่ข้างหน้า ถ้าเราไม่จำ และตราบใดที่ยังมีคนฟัง ยังมีคนเล่า และยังมีคนถามว่า เราจะไม่ให้มันเกิดอีกได้ยังไง ตำนานของสงครามโลกครั้งที่ 2จะไม่จบแค่ในหนังสือ แต่จะอยู่เพื่อปกป้องอนาคตของพวกเราทุกคน
ก่อนจะปิดตำนานบทนี้ ผมอยากชวนคุณลองหยุดคิดสักครู่หนึ่ง ไม่ใช่คิดถึงรถถัง ระเบิด หรือผู้นำประเทศ แต่คิดถึงคนธรรมดาที่ตื่นเช้ามาอยากใช้ชีวิตปกติ แต่โลกไม่อนุญาต ลองคิดถึงแม่คนหนึ่งที่ต้องตัดสินใจว่า คืนนี้จะเอาอาหารชิ้นสุดท้ายให้ลูก หรือเก็บไว้ให้ตัวเองเพื่อมีแรงทำงานพรุ่งนี้ ลองคิดถึงพ่อคนหนึ่งที่รู้ว่าถ้าพูดความจริง ครอบครัวอาจไม่ปลอดภัย แต่ถ้าไม่พูดเพื่อนบ้านอาจตาย นี่คือการตัดสินใจที่ไม่มีคำตอบถูก แต่มีผลลัพธ์จริง สงครามโลกครั้งที่ 2ทำให้เราเห็นว่าศีลธรรมไม่ใช่เรื่องขาวดำ บางครั้ง คนดีต้องทำสิ่งที่ดูไม่ดี เพื่อปกป้องคนที่รัก และบางครั้งคนที่คิดว่าตัวเองทำเพื่อชาติ กลับทำร้ายมนุษยชาติโดยไม่รู้ตัว หลังสงครามมีคำถามหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์ยังถกเถียงกันไม่จบ ถ้าฮิตเลอร์ถูกหยุดตั้งแต่แรก ถ้าประเทศต่างๆ ไม่ยอมประนีประนอม ถ้าคนธรรมดาลุกขึ้นคัดค้านมากกว่านี้ สงครามจะยังเกิดไหม คำตอบคือ เราไม่มีวันรู้ แต่สิ่งที่เรารู้แน่ ๆ คือ ทุกท่าในประวัติศาสตร์ คือบทเรียนสำหรับต่อไป โลกหลังสงครามพยายามออกแบบระบบ เพื่อไม่ให้ใครมีอำนาจมากเกินไป มีการแบ่งอำนาจ มีการตรวจสอบ มีสื่อ มีเสียงของประชาชน แต่ระบบจะไม่มีความหมายเลย ถ้าคนไม่ใช้มัน และนี่คือเหตุผลที่เรื่องสงครามโลกครั้งที่ 2ยังถูกเล่าซ้ำในสารคดี หนัง พอดแคสต์ และช่องเล็กๆ อย่างผู้เฝ้าตำนาน ไม่ใช่เพราะเราหลงอดีต แต่เพราะเราไม่อยากกลับไปซ้ำรอยเดิม
ในโลกปัจจุบัน เรายังเห็นการแบ่งฝ่าย การสร้างศัตรู การลดคุณค่าความเป็นคนของคนที่คิดต่าง มันอาจไม่ได้มาในรูปแบบเครื่องแบบหรือสวัสดิกะ แต่มาในรูปแบบคำพูด มีม พาดหัวข่าว และอัลกอริทึม ประวัติศาสตร์ไม่ได้ซ้ำแบบเดิมเป๊ะ แต่มันคล้ายมากพอที่เราควรระวัง สงครามโลกครั้งที่ 2สอนเราว่าก่อนที่ระเบิดจะตก ต้องมีคำพูดตกลงมาเสมอ คำพูดที่บอกว่า พวกนั้นไม่เหมือนเรา พวกนั้นอันตราย พวกนั้นไม่ควรมีสิทธิ์เท่ากัน และเมื่อคำพูดเหล่านี้ถูกพูดซ้ำ ดังขึ้นและนานพอ ปืนจะตามมาเอง แต่ข่าวดีคือ ประวัติศาสตร์ก็สอนอีกอย่างหนึ่งเช่นกัน ว่าคนธรรมดามีพลังมากกว่าที่คิด คนที่กล้าพูด คนที่กล้าปฏิเสธ คนที่กล้าช่วยแม้จะไม่มีใครเห็น พวกเขาอาจไม่เปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่พวกเขาเปลี่ยนโลกของใครบางคนได้จริง และบางทีนั่นอาจเป็นความหมายที่แท้จริงของการชนะในสงคราม ไม่ใช่ยึดเมือง ไม่ใช่ชักธง แต่คือการรักษาความเป็นมนุษย์ไว้ได้ ในวันที่มันถูกทดสอบหนักที่สุด ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอบคุณจริง ๆ ที่ให้เวลากับเรื่องราวที่ไม่ง่าย แต่จำเป็น ถ้าคุณคิดว่าการจำอดีตคือวิธีปกป้องอนาคต กดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้คนอื่นฟัง และคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ ว่าตำนานบทไหนที่คุณอยากให้ผู้เฝ้าตำนานพาไปเฝ้าครั้งต่อไป เพราะตราบใดที่เรายังเล่า ยังฟัง และยังตั้งคำถาม ประวัติศาสตร์จะไม่กลายเป็นอาวุธ แต่จะเป็นบทเรียนของมนุษยชาติ